หญ้าแห้งทิโมธีนะครับ ทิโมธีพรีเมียม Calaway ของเรา ราคาไม่แพง เราไม่ได้พูดว่าของเราถูกนะครับ แต่ราคาของเรานั้นคุ้มค่า เพราะน้องสามารถกินได้ทั้งหมดนะครับ ไม่มีเหลือทิ้ง หญ้าของเราเขียวหอม เพราะว่าเราแพ็คใหม่ทุกวันนะครับ หากเก็บไว้ในที่ที่ไม่มีแสงแดด หรือว่าความชื้นน้อยเนี่ย สามารถเก็บไว้ใช้ได้ทั้งปีนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับหญ้าทิโมธีก็คือ หญ้าทิโมธีนะครับ ควรใช้เป็นอาหารหลักสำหรับกระต่าย แพรรี่ด็อก หนูแกสบี้ เต่าบก หญ้าแห้งที่มีไฟเบอร์ แคลเซียมสูง กากใยสูง ช่วยให้การขับถ่ายของน้องๆเนี่ยสุขภาพดี แข็งแรงนะครับ เหมาะกับน้องๆที่อายุ หก เดือนขึ้นไปนะครับ ควรกินเป็นอาหารหลักเลยนะครับ ไม่ใช่อาหารเม็ดนะครับลูกค้า อีกหนึ่งประโยชน์ที่สำคัญมากๆของหญ้าทิโมธีคือการลับฟันของน้องๆนะครับ โดยกระต่ายและหนูเนี่ยแพรรี่ด็อกด้วยนะครับ น้องจะเป็นสัตว์ที่ฟันยาวไปเรื่อยๆไม่มีหยุดนะครับทำให้มีโรคยอดนิยมอย่างหนึ่งของน้องๆคือโรคฟันยาวครับ ดังนั้นลักษณะใบและก้านของหญ้าทิโมธีพรีเมียมเนี่ยจะช่วยให้น้องเนี่ยขัดฟันตอนที่น้องเคี้ยวนะครับ เด็กๆจะห่างไกลจากโรคฟันยาวนั่นเองครับ การกินผักหรือว่ากินพวกผลไม้เนี่ยสามารถกินได้แต่กินในปริมาณที่น้อย แต่หากกินเป็นหลักเนี่ยโรคฟันยาวมาแน่นอนนะครับ ผลกระทบของโรคฟันยาวก็คือทำให้เหงือกบวมนะครับ อักเสบ หากทานอาหารไม่ได้เนี่ยน้องก็จะเจ็บป่วยหรือว่าหนักสุดคือถึงแก่ชีวิตนั่นเองครับ มักเกิดจากกระต่ายที่พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูโดยที่ให้กินแต่อาหารเม็ดหรือผักมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ยอมฝืนบังคับให้น้องกินหญ้าทิโมธีนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นหากจะเลือกหญ้าทิโมธีพรีเมียม Calaway นะครับ สามารถสอบถามกับเราได้เลยนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ Wonderland Exotic Pet Farm ขอบคุณครับ